สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านสามกุลา ตำบลเวียงอำเภอ เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับก็มารอแดดกันอยู่สามวันสี่วันเลยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีแดดอากาศปิด นี่ก็ยังอากาศปิดอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแดดบ้างก็ มีไม่มากนะครับตอนนี้เวลาเที่ยง ไม่มีแดดนะครับน้ำก็ ไหลเต็มท่ออยู่ครับอยู่ที่สี่สิบห้าเฮิรตซ์สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าอยู่เงี้ยครับ เนี่ยนะตอนนี้แดด ข้างล่างไม่มีนะครับ บนยอด เขาลูกนี้นะครับ เดินท่อขึ้นมาที่ สองร้อยยี่สิบสี่ เมตรนะครับ แผงโซล่าเซลล์จะอยู่นู่นเลยครับด้านล่างนู่นเลย เดี๋ยวจะพาลงไปเดินดูแผงนะครับวิดีโอชุดนี้อาจจะ ยาว ยาวสักหน่อยนะครับ เราก็รอ ที่จะให้น้ำเต็มท่ออยู่นะครับก็ ไม่เต็มได้สักทีครับ เพราะว่าแดดบางทีเรายืนอยู่ข้างบนเนี่ยแดดเยอะนะครับแต่ข้างล่างที่แผงไม่มีแดด นะครับวันนี้ก็คงจะได้เท่านี้แหละครับเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืน นะตอนนี้ก็เริ่มขนาดมีแดดนิดๆนะครับก็ยังลงเม็ดปล่อยๆปล่อยๆไปครับเดี๋ยวเราลงไปดู ข้างล่างนะครับ เนี่ยเริ่มเต็มท่อเริ่มเต็มท่อแล้วครับเริ่มเต็มท่อแล้วครับ อยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า เท่าไหร่ครับตอนนี้เท่าไหร่นะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าโอเค น้ำเต็มท่ออ่ะเดี๋ยวลงไปดู ข้างล่างเลยนะครับ มันไม่นิ่งมันไม่นิ่ง นี่ครับเมื่อวานนี้เดินท่อกันเสร็จเรียบร้อยท่ามกลางสายฝน เอาน้ำขึ้นเขา ก็ไม่ได้ขึ้นเขาธรรมดานะครับข้ามเราจะข้ามไปเขาฝั่งนู้นเลยครับ
ถ้าถ้ามันนิ่งอ่ะ
เพราะว่าฝั่งฝั่งโน้นก็
มันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆแรงขึ้นไปเรื่อยๆคือแบบไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะ
ต่ำลงไปอีกนะตรงนี้ยอดสูงสุด ครับยอดสูงสุด
เอาแค่สี่สิบห้าใช่ใช่คือก็แค่สี่สิบห้าเนี่ยแล้วไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลง
อืม ตอนนี้
และจะดีด้วย
เวลามันลดอย่าให้มันลดเยอะแล้วกันอ่ะบางทีมันลดเยอะหวบเนี่ยน้ำมันหยุดเลย
ใช่มันหยุดแล้วก็ความจะมาอีกไง
อ่ากระชาก ครับเดี๋ยวเราลงไปดู น้ำ ข้างล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ขึ้นมาแล้วแกจะลืมไอ้นี้นะอย่าลืมสว่านนะ นะครับเดินไปเรื่อยๆครับเราก็จะมีชุดส่งน้ำทำไว้ทั้งหมดหกชุดนะครับ วิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อย ที่ บ้านสามกุลา ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัด เชียงรายนะครับก็นอนระแวงอยู่นะเพราะว่ารอบๆนี่เขาน้ำท่วมกันไปหมดแล้วถนนพังบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะกลับนครสวรรค์ปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กับทีมงาน เอ็น ยู เค Solar นะครับ ไปกันทุกที่ นะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามเดินให้เร็ว นะครับ เนี่ยท่อเราก็จะเดินมาเนี่ยครับ มองนี้ดูเหมือน ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมองเห็นว่ามันชันไหมครับ แต่มันชันมาก นะครับ ชันมากๆ ผมก็ รอ ที่จะ เช็คน้ำ มาสองรอบเลยนะครับที่นี่ มาสองรอบ ที่นี่ก็จะเขาจะทำมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วง พระชนก นี่ครับเราเดิน ลงมาได้หน่อยหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้แดดเริ่มมีก็ ถ้าแดดเริ่มมีก็แสดงว่าข้างบนน้ำเริ่มเริ่มเยอะขึ้น เห็นแผงอยู่ด้านล่างนู้นเลยนะครับ ลิบๆนู่นเลยครับแผง น้ำจากใน ลำห้วยลำธาร น้ำเขาบอกจะมีตลอดทั้งปีนะครับ แต่ตอนนี้น้ำจะแดงๆเพราะว่า ไอ้ฝนมันตก น้ำก็จะเยอะ วิดีโออาจจะสั่นไหวนะครับเนื่องจากเนื่องจากว่าใช้มือจับโทรศัพท์ นี่ครับด้านนู้น จะเห็นที่พักนะครับมีที่พัก ที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี นะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ส่วนใหญ่ที่นี่ก็มีนาข้าวด้วยนะครับนี่ อันนี้ทำนาข้าว นี่ครับนาข้าวก็ นาข้าวก็ทำบนเขาเลยครับ แล้วก็มีข้าวโพดอยู่ด้านล่าง เราก็เดินท่อกันมาในป่าข้าวโพดเลยนะครับ อันนี้ชุดส่งน้ำอีกชุดหนึ่งนะครับ หกชุดนะครับ ชุดส่งน้ำที่ทำไว้ ก็เดี๋ยวลองไปดู นะครับ ว่าตั้งค่าปรับค่าไว้ ได้หรือเปล่า นะครับ ชุดส่งน้ำนี่ชุดหนึ่งครับ นี่ครับชุดหนึ่งแล้วก็ด้านนู้นก็สูง ที่นี่เขาจะอยู่กันแบบไม่มีพื้นราบนะครับ มันเป็น ดอยหมดเลยครับ เป็นเชิงเขาเป็น นะไม่มี พื้นราบนะครับ พื้นราบก็เป็น น้ำเลย ผมก็เดินไปเลื่อนไป <laughs> โอ้ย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  เนี่ย ครับลงไป นี่ก็น่าจะได้สักไม่แน่ใจว่าครึ่งทางหรือยัง เดี๋ยวต้องหาแนวเดินดีๆครับโอ้ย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  ครับก็ สนใจ สอบถามได้นะครับ เอาน้ำ ขึ้นเขาสูงๆแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ไม่มี ใครมาทำให้นะครับ เขาก็บอกว่าติดต่อไปหลายเจ้าแล้วก็ไม่มีใครมา ทีมงาน เอ็น ยู เค Solar โดยผมหนูหนุ่มน้ำมนต์คนน้ำทรงในทีมงานทรหด ไปทุกที่นะครับ ที่นี้ ก็ดูเหมือนจะ ขาดทุนนิดๆครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามาสองรอบ รอบแรกมา ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ได้ วางแผงไว้อย่างเดียว ทำโครงสร้างวางแผงเสร็จฝนตก ทั้งคืนเช้ามาก็ตกอีกนะครับ ก็ต้อง เดินทางกลับนครสวรรค์ก่อน แล้วก็มาใหม่ มาตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบนะครับ วันนี้ยี่สิบสามแล้ว นี่ครับป่าข้าวโพด ท่อเราก็จะเดินไป ขึ้นมาตามป่าข้าวโพดเนี่ยครับ แล้วก็ขึ้นเขาเนี่ยย้อน นี่ครับลงมาข้างบนจะไม่เห็นแล้วนะครับข้างบนเราจะไม่เห็นละ เพราะว่าข้างบนต้องขึ้นไปอีก อันนี้เป็นนาข้าว ด้านนู้นก็สูง ครับเดี๋ยวหา ทางลงดีๆก่อนนะครับ วิดีโออาจจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เสียงบรรยายอาจจะสั่นเครือ <laughs> เนื่องจากว่าเหนื่อย และก็สูง คลิปวิดีโอนี้อาจจะอยู่ที่สักประมาณ น่าจะเป็นสิบนาทีเนาะ นะครับต้องค่อยๆไปนะ ครับเดี๋ยวไปตรงนู้นจะเดินง่ายหน่อยอันนี้ก็ เกาะท่อไป นี่ครับท่อไปนี่ ก็ เป็น ชุดแรกเลยนะครับที่ทำหน้าฝนเนาะ ทำหน้าฝน เจ้าภาพอยากได้ก็ มาให้นะให้จะรอก่อนก็ไม่เอานะครับว่าจะเอาเลย ก็เอาเลยก็มาเลยครับ โอ้ย นี่ครับแดดมีบ้างไม่มีบ้าง อยู่ๆก็มี อยู่ๆก็ไม่มีนะครับแต่เราเอาน้ำขึ้นไป ถึงข้างบนที่ เจ้าภาพต้องการได้ก็ถือว่า จบภารกิจนะครับ ตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ ปรับกระแส submerse ให้ได้ ถึงแม้ว่าเราจะปรับที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ไม่ได้นะครับก็อยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก ก็ คำนวณเอานะครับว่า ถ้าเกิดขึ้นไปห้าสิบเนี่ยกระแสจะสัก ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ไม่ คาดว่าน่าจะไม่เกินกระแสของ submerse นะครับ submerse สามแรงครับ โซล่าเซลล์ สามร้อย สี่สิบวัตต์ สิบแผง ครับวัดวัดวนลอยตอน มีแดดแต่ไม่ใช่ว่าแดดแจ๋เลยนะครับ ครึ้ม ได้สี่ร้อยสองโวลต์ ก็ยังไม่เกินอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ รับได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ นี่ครับก็ท่อจะไปตามป่าข้าวโพดเนี่ยครับ น่าจะเห็นแผงแล้วเนาะแล้วก็เห็นถังน้ำ จะดูดน้ำจากในถังนะครับ ดูดน้ำจากในถังเดี๋ยวผม ไปทางนี้ ลงไปตามแนวนี้ ดูดน้ำจากในถังขึ้นไปบนยอดเขา แล้วก็เดี๋ยวบนยอดเขาเนี่ยเขาก็จะไปทำถังไว้อีก อีกลูกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำขึ้นไปเก็บไว้ข้างบน แล้วก็ เอาน้ำมาใช้ ในสวน อันนี้เป็น ขิง นะครับนี่เป็นขิงอุ้ย อันนี้เป็นขิงนะครับนี่ขิง มีขิงมีผักหิน มีแตงไทย นี่ครับ ข้างบน ก็รู้สึกจะ ลงกันมาแล้วครับเราลงกันมาแล้ว เนี่ยครับเมฆยัง วิ่งอยู่เลยครับเนี่ยยังดำ ไม่ยอมเปิดเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืน วันที่ยี่สิบพอมาถึงก็ฝนตก วันที่ยี่สิบเอ็ดฝนตกทั้งวันทำอะไรไม่ได้ นะครับวันที่ยี่สิบสอง ก็มาติดตู้ control ครับแล้วก็ เอา submerse มาลงถัง แล้วก็วันนี้ วันที่ยี่สิบสาม ได้ทดลองน้ำ ยี่สิบสองเดินท่อด้วยนะยี่สิบสอง ก็นอนกินเสบียงหมดเลย คุณครับอันนู้น ก็จะสูงเนี่ยครับเป็นป่าข้าวโพด เป็นข้าวโพดนะครับก็ให้ดูทิวทัศน์ นะครับว่า ทีมงาน เอ็น ยู เค Solar นี่ เอ่อบุกหน้าดูนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบ นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวเวลายาวๆแล้วก็ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะไม่ไม่ค่อยสนใจดูเท่าไหร่นะครับ อันนี้ที่ผมถ่ายยาวๆไม่ตัดต่อก็เพื่อที่ให้รู้ว่า มันเป็นสถานที่ ทำงานจริง ใช้งานได้จริง นะครับ สูงจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สูงธรรมดานะครับแบบสูงมาก ครับเนี่ยท่อก็จะมาในป่าข้าวโพดนี่แหละครับ เนี่ยเดินเร็วนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่า ข้างล่างเนี่ยจะไม่ไม่มีแดด นะครับเรามาใกล้ถึงแผงแล้วแต่ข้างบนน่ะ แดดก็จะดีหน่อย อันนี้ชุดส่งน้ำชุดแรกนะครับอันนี้ชุดแรก อีนี่ นี่ครับนี่ชุดแรก อ่า นี่ครับมาถึง เราจะดูดน้ำจากในถังนี้นะครับ ดูดน้ำจากในถังนี้ แล้วน้ำที่มาเติมในถังเนี่ยก็มาจากลำห้วยโดยการต่อท่อมา ต่อมาจากนู้นนะครับ สูงมาก ก็ไหลมาตามท่อแล้วก็มาลงถัง ก็ทันอยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะข้างบนน้ำน่าจะไหลน้อยแล้ว เพราะว่าสามสิบเจ็ดเฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็ขึ้นถึงข้างบนได้แล้ว ตอนนี้ไม่ถึงสี่สิบแล้วมั้ง ไม่น่าถึงอะ
ตอนนั้นนะ
ไปดูเลยไม่ถึงสี่สิบเฮิร์ตซ์แล้วตอนเนี้ย <laughs> ครับเจ้าหน้าที่บอกตอนนี้สี่สิบเฮิร์ตซ์มันจะเป็นไปได้ไงครับสี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ย ไม่ใช่หรอกครับ นะอาจจะอยู่ที่สามสิบห้า สามสิบหก อันนี้แผงอยู่นี่นะครับ แผง
นี่สี่สิบเฮิร์ตซ์ตรงๆเลยครับ
อะไรนะ
สี่สิบเฮิร์ตซ์ครับตรงๆเลยครับ
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
มาดูสิครับสี่สิบเอ็ดแล้วด้วยนี่
อ๋อได้ตรงนี้ได้สี่สิบเฮิร์ตซ์ เหนื่อยกระแสเท่าไหร่ดูกระแสดิเฮ้ยดูดเดี๋ยว กระแสเท่าไหร่
กดไม่เป็นผมก็เลยไม่ได้ดูให้
ดูกระแสเจ็ด สี่ หกจุดแปดโอเค ครับเดี๋ยวอันนี้คือ ชุด control เอา นี่ครับชุด control อยู่นี่ อ่าเนี่ยนะครับ ได้หกจุดเจ็ดแอมป์นะครับ นี่ครับอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบ เนี่ยแต่น้ำก็ขึ้นถึงข้างบนนะ น้ำถึงข้างบนครับแดดเนี่ยแดดเป็นเงี้ยครับ ถ้าแดดดีๆนี่ก็จะห้าสิบแบบสบายๆครับท่านใดสนใจก็ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ติดตามผลงานได้ใน YouTube โซล่าเซล อนุสรณ์ add เป็นเพื่อนกันได้ครับที่ Facebook หนูอนุสรณ์ นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ เข้ามาดูผลงานนะครับที่ที่ทำไว้นู่นครับเราลงมาเมื่อสักครู่นี้ แผงจะอยู่ด้านนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราเข้าไปดู control ก็คือใต้แผง อันนี้ขึ้นมานี่ มาดูแผงเนี่ยครับแผง นี่ครับแผง จะเห็นลำธาร น้ำไหลแรงมากครับตอนนี้เสียงดังด้วย นะครับน้ำก็จะไหลมาจากข้างบนนี้ แล้วเขาก็จะต่อท่อมาลง ที่ถัง ครับต่อท่อมาลงที่ถังแล้วก็ดูดจากถังขึ้นไปข้างบนก็ทันอยู่นะครับน้ำทันเพราะน้ำไหลแรงมาก ทุกด้านจะสูงหมดนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใน ในหุบเขาเลย ครับเวลายาวแล้วนะครับ ติดตามรับฟังได้ทางวิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ทองคำเรดิโอ ดอท คอม แล้วก็ทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทองคำเรดิโอ และผมหนูหนุ่มน้ำมนต์ขนน้ำทรงขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วก็ให้เกียรติติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุ วันนี้ปิดงานเดินทางกลับนครสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ทักทายเข้ามามีความสุขกันทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ทางเหนือฝนตกหลายที่แล้วก็มีน้ำป่าไหลหลาก โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ